มบุญเหลือนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพกองทุนหนึ่งร้อยบาท
สวัสดีครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมหมายชาแนลครับผม
คุณปุณณฐานะครับ
เรามาชมบรรยากาศช่วงเช้านะสายเบรกวันนี้
แก้ว พร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
ทีมงานหนังกลางแปลงนิวรันภาพยนตร์
รานรำนะครับ หรือคุณโจ๊ก
นี่ครับผม สิบหกรอบแล้วนะตอนนี้สิบหกรอบแล้ว
หนึ่งร้อยบาท คุณวิจัยครานรำหนึ่งร้อยบาทนะครับ
สิบหกเที่ยว นะตามติดเลยวันนี้
ร้อยตำรวจ
นี่ครับผมข้ามสะพาน
ชุลีจุมรนะครับสามร้อยบาท ท่านอาจารย์สุพันธ์สุขพร้อม
ไม่ใช่อุปสรรคครับผมนะแค่นี้จิบจิบ
รวมเป็นเจ้าภาพกองทุนห้าร้อยบาทให้กับ
นะ แค่นี้จิบจิบ
ก็
ใหญ่กว่าเธอเติม
เสียแป้ง
ต้องกราบขอบคุณ
มาแล้วครับ
เสียแป้งว่าจิบจิบ
น้อง บ้านเรา
<laughs> โอ้ย
พี่น้องบ้านเราที่
นี่อะ
ให้ความไว้วางใจให้ความรักความสามัคคีกับหมู่บ้านนะครับต้อง
สิบหกใบ นะวันนี้สิบหกใบ
กราบขอบพระคุณปีนี้สงกรานต์นี้
ตู้อยู่บนรถ อีก
ขอให้พี่น้องบ้านเรานะครับเล่นกันอย่างมีความสุขสนุกสนานกับลูกหลานกับครอบครัวนะครับ
สิบใบนะครับ ไม่ได้ลงนะ ลงแค่ชุดกลางเมื่อคืน
เราเล่นเฉพาะในหมู่บ้านของเรานะครับเดี๋ยวต้องขอประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องไปก่อน รถแห่เฉพาะในหมู่บ้านนะครับ ของเรา ก็อยากให้ลูกหลานของเรากลุ่มเยาวชนได้มีความสุขกัน
เดี๋ยวให้พี่ๆเขา จัดเตรียมอุปกรณ์ขึ้นรถจะไปต่อที่บ้านดงกระทิงนะครับวันนี้
คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้าคุณอาได้มีความสุขกัน
นี่
โดยทั่วหน้าเลยนะครับออกมาทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ออกมาเฉลิมฉลองให้กับหมู่บ้านนะครับ
อาจจะมี อุปสรรคบ้างครับผมนะหนังกลางแปลง
ออกมาทุกท่านทุกคนเลยนะครับ
ก็เป็นเรื่องธรรมดา
มารำมาเต้นกันมา
นะ
สร้างความรักสร้างความสามัคคี
นี่ครับผมคลองครับผม ข้ามคลอง
ในหมู่บ้านนะครับ
ยังเหลือตู้เสียงกลางนะอีกสองข้าง
เราจะทำการ อ้อมไปเรื่อยๆนะครับ
ที่ยังไม่ได้ เอามานะครับ
ข้างๆหมู่บ้าน
เสียงกลาง
นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับ
เหลือเหล็ก เหล็กนางร้านทั้งชุดนะครับผม
หมู่บ้านนะครับให้กับหมู่บ้านและครอบครัวเราเอง
นะ ทั้งชุดโครงจอแล้วก็ชุดตู้ลำโพงยังไม่ได้เอาขึ้นนะ
เฉพาะในหมู่บ้านของเรานะครับเราไม่ได้ออกนอกพื้นที่
ตอนนี้ก็เวลาโมงหนึ่งโมงสิบนาที
ก็ต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์บอก
ตอนนี้เก็บของได้
กลุ่มเยาวชนด้วยนะครับบางท่านก็ไม่รู้หรอก
น่าจะประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
บางท่านก็รู้
นี่
เรา
วันนี้พนักงานมาห้าคน
เฉพาะในพื้นที่หมู่บ้านเนาะ
รวมตัวช่วยกันครับผม
นะครับอ้อมๆไป
นี่ฮะ
นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับหมู่บ้าน
เบรกเบรก
แล้วตอนเย็นๆเราก็มาฟังพระสวดนะครับเจริญพระพุทธมนต์เย็นโดยพร้อมเพรียงกัน
ทีมงาน สู้ๆครับผม ทีมงาน นะช่วงนี้ช่วงหน้างานเทศกาลสงกรานต์
ท่านที่จะร่วม เป็นเจ้าภาพถวายปัจจัยก็กราบขอเรียนเชิญได้นะครับที่ศาลาตอนเย็นๆนะครับ
ก็มีงานต่อเนื่องครับผมหลายวันเลยทีเดียว นะเหลือเหล็ก เดี๋ยวหลังจากเสร็จภารกิจถ่ายคลิปเดี๋ยวผมก็จะไปช่วยเขาเบรกครับผม
ท่านที่จะมาร่วมทำบุญเพิ่มเติม กับกองทุนหมู่บ้านก็กราบขอเรียนเชิญนะครับ
นะได้คลิปบางคลิปมาให้พี่น้องได้ชมก็ถือว่า
วันนี้ทางคณะกรรมการก็
ได้มอบความสุขให้พี่น้องทางบ้านครับผม
ยินดีน้อมรับแรงศรัทธาของท่าน
นะชมไปพร้อมๆกันกับทีมงานสายเบรก
หลังจากที่
นิวรันภาพยนตร์วันนี้อยู่บ้านเล็บเหี่ยว
เราได้ใช้จ่ายกับรถแห่ไปแล้ว
เมื่อคืนแฟนๆ
เราจะเก็บเงินเป็นกองทุนหมู่บ้านทั้งหมดนะครับเป็นกองทุนหมู่บ้านทั้งหมด
หนังกลางแปลงหนาแน่นครับผมเต็มเลยครับผม นะ
เดี๋ยวจะแจ้ง
เมื่อคืนถ้า
ให้พี่น้องบ้านเล็บเดียวได้ทราบว่า
เป็นวิกล้อมผ้าก็น่าจะแตกครับผม
ได้ยอดเท่าไหร่นะครับ
ว่าแฟนๆมาชมหนังกลางแปลงเยอะมากนะเมื่อคืนขอบคุณ
ต้องกราบขอบพระคุณ
นะแฟนๆหนังกลางแปลงด้วยแล้วกัน
เราก็อยากจะได้กองทุน ในหมู่บ้านของเราให้มีกองทุน มากๆนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตไปยกตู้ลำโพงก่อนแล้วกันครับผมนะคลิปนี้ขอ
เวลาเราทำอะไรแต่ละครั้ง เราจะได้ไม่ต้องรบกวนกันบ่อยนะพี่น้องเนาะ
จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยแล้วกันครับ
เวลาเรา